ผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงปากกาการเปลี่ยนไส้หมึกปากกานะครับของยี่ห้อ Pentel นะครับ ตัวนี้เป็นปากกา N Gel นะครับ แล้วก็ stering twist chrome นะครับ คือปากกาแบบหมุนนะครับ ที่เป็นหมึกนะครับของ Pentel นะครับ ตัวนี้ผมให้ดูความสวยงามของปากกาด้ามนี้ก่อนนะครับ ปากกาด้านนี้เป็นปากกายอดเยี่ยมครับ Pentel เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ โอเค นี่คือลักษณะตัวปากกานะครับ นี่สีโครมนะครับ สวยนะครับ แล้วก็มีคลิปเงินเข้าคลิปนะครับ นี่เรามาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ คือหมุนปากกา นี่ปากกาข้างในเป็นหมึกเจลนะครับ นี่ สวยงามนะครับ หมึกเจลคือไม่สามารถใช้พวกหมึกพวกแบบนี้ได้นะครับ นี่คือหมึกของคอร์สแบบนี้ครับมันจะต่างกันนิดนึง นี่หมึกคอร์ส นี่หมึกของ parker ก็จะเป็นแบบนี้หมึกเจล parker หมึกเจลคอร์สหมึกกล่องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือกล่องแพ็กเกจของ parker อะไรของคอร์สแต่หมึกเจลของ Pentel จะเป็นแท่งแบบนี้นะ นี่ หมึกเยอะแล้วใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงว่าน้ำหนักเป็นยังไงมั่งนะครับ วิธีการเปลี่ยนง่ายๆครับ แค่ถอดใส่แค่นี้ครับ แล้วก็มีสปริงนะครับสอดให้ตรงร่องนิดนึงนะครับ นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปข้างในมันจะเป็นเกลียวนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ของตัวนี้นะครับ เรามาดูที่น้ำหนักกันก่อน น้ำหนักของ Pentel นะครับ ตัวนี้อยู่ที่หน่วยเป็นกรัมนะครับ 25.3 ครับ ก็ถือว่าเบามากเลยนะครับ เบาถือ 25 กว่านี่คือเบานะครับ แล้วมาดูที่ตัวไซส์ของด้ามจับนะครับ ด้ามจับไซส์เนี่ยครับอยู่ที่ 9.9 โหเลขสวยครับ ตีว่า 10 ดีกว่า บวกลบนิดนึง10 นะครับ ผมเลือกเป็น 10 ดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ไม่กดแรงมากไป 10 พอดีนะครับ แล้วก็ตัวที่ความยาวของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 134 เอ้ย 143.7 มิลนะครับ ก็คือ 14.3 เซนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าเป็นสินค้าที่สวยงามนะครับ ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึง เอานี้หลบไปนิดนึงดีกว่า ดูสวยแล้วดูเส้นสายในการเขียนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นิดหนึ่งนี่นะ นี่คือปากกา Pentel จะเป็นเนื้อ หมึกเขาจะสวยนะ Pentel Gel นะ เดี๋ยวผมจะเทียบมือปากกา Parker ให้นะครับ หมึกจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมปากกา Parker ผมจะวางไปนี้ขอแกะแป๊บนึงก่อน นี่เป็นเจลหมึกเจล Parker นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ parker นี่เจลนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะเดี๋ยวผมจะให้ดูความ มันจะต่างที่สีนิดหนึ่งครับ สีเข้มหนึ่งนะครับ บางคนก็จะชอบของสีนะครับว่าจะเป็นไง แต่ว่าประมาณแบบนี้แล้วเส้นประมาณเท่าๆกันนะครับ หน้าเป็นไซส์ M นะครับ ดูจากท่าทางเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บตัวนี้แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเก็บให้เรียบร้อยก่อนครับ ก็หน้าตาเป็นนี้นะครับ มาพร้อมกับแพ็กเกจกล่องสีแดงสวยครับ เหมาะสำหรับให้เป็นของขวัญนะครับ หรือเป็นอะไร แล้วข้างในเราทับตาผู้ขายแน่นอนครับ เรียบร้อยเป็นไปรับประกันนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สามารถใครมีคำถามเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับ Parker Pentel Cross Montblanc หรืออะไรต่างๆนะครับ Lamy ต่างๆ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้โพสต์ใต้โพสต์มาเดี๋ยวผมตอบคำถามให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ